จริงๆหนูเตรียมของมาด้วยอะค่ะ
เอาอะไรมา
เตรียมอะไรมาน้อง
นะคะ ขอบคุณค่ะ
อ๋อแล้วหนูเดินไปทางนู้นเลยดีกว่าลูก
ขอ ได้ค่ะ
โอ้ย
ผมไม่รู้
อาจารย์ คือ
โอ้ยมันต้องคุกเข่าเลยเหรอ
คือ อาจารย์คือแบบเรื่องทั้งหมดอะมันเกิดจากแบบ เด็กอะ แล้วอาจารย์ต้องลงมา เคลียร์ลงมา แบบ มันไม่จำเป็นเลยอะค่ะ แล้วคือ
โอเค เข้าใจ
หนูอยู่กับบอสอะค่ะอาจารย์แล้วหนูรู้ตลอดว่าอาจารย์แบบคอยป้อนงานให้ คอยแบบ ผลักดันแฟนเก่าหนูอะค่ะ
ครับ
หนูรู้ว่าอาจารย์แบบ เป็นยังไงอะค่ะแล้วเหมือนหนูไปทำให้มันแบบ เป็นแบบนี้ค่ะหนูเลยอยากกราบขอโทษอาจารย์นะคะ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคือ ผมเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้
ครับ
ก็เจ็บปวด สิ่งที่ผมทำได้ก็คือ กลืนทั้งเลือดและก็กลืนทั้งน้ำตา เพื่อ มันต้องเดินหน้าต่อ น้องเป็นผู้หญิง
ครับ
แล้วก็เป็นเด็กที่ สำนึกแล้วก็ไม่ได้เหมือนกับว่าต้องตะแบงแถไปอีกแล้วผมไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ในแบบนี้เมื่อวานนี้ผมยังดุดันอยู่ยัง พี่หนุ่มบอกว่า ในรอบ 8-9 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมเนี่ยดุดันกว่านี้เยอะแต่ว่าในเมื่อน้องโมนะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจ แบบนี้ก็ ไม่เป็นไร อาจารย์ก็ ให้มันก้าวผ่านไปแล้วก็ไม่ต้อง กระแนะกระแหนกันอีกไม่ต้อง เหน็บแนมกันไม่ต้อง เอาชนะกันอีก
ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรไม่ว่าจะ คลิปต่างๆมันจะล่องลอยไปที่ไหนก็แล้วแต่ก็ให้มันผ่านไป
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอให้โชคดี
ขอบคุณค่ะ
เงินทองก็เอาไปใช้ให้มันเกิดประโยชน์
ค่ะ เกิดประโยชน์อยู่แล้วอาจารย์
ดูแลตัวเอง
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณพี่หนุ่มด้วย
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
ขอบคุณค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ